ในวันที่แสนสงบสุขในเมืองแห่งการศึกษา ณ ช่วงเวลานี้เหล่าเด็กๆชาวคิวทอสต่างก็วุ่นกับช่วงเวลาทบทวนบทเรียน ก่อนที่การสอบจะใกล้เข้ามา แต่ถึงแม้ทุกอย่างจะเป็นช่วงเวลาที่สุดแสนจะเลื่อยเปื่อย ความวุ่นวายที่ยิ่งใหญ่มานั้นก็กำลังใกล้เข้ามา เอาล่ะขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่มันควรมีชื่อว่า Wanderer Tale Story คนพเนจรที่เพียงแค่อยากจะเล่าเรื่องเท่านั้น เหตุผลก็เพราะว่าหลังๆมานี้เราเริ่มจะไม่ได้เล่าแต่ Undertale แล้วนี่สิ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแปลงร่างและเอาเนื้อเรื่องที่เราอยากจะเล่ามาเล่าให้ฟังกันบ้างดีกว่า อย่างเช่นตอนนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของ Blue Archive Visitor From Underground part ที่ 22 นิยายบทที่ 12.2 ขอขอบคุณ fan novel จาก DZB 300 ถ้าอยากรู้เรื่องราวตอนหน้าๆก็สามารถกดวาร์ปใต้คลิปไปอ่านจากต้นฉบับกันได้เลยปอลอสำหรับนิยายต้นฉบับมันนั้นเป็นหน้าภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาแปลกันนิดหน่อยแล้วนะ เอาล่ะเข้าสู่เรื่องราวกันต่อ หลังจากที่แซนได้พบเจอกับเหล่านักเรียนในชั้นเรียนเสริม มานั้นก็ถึงเวลาแห่งการศึกษากันเสียที โดยเป้าหมายหลักสำหรับการช่วยเหลือครั้งนี้ก็คือ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้พวกเด็กๆ ต้องล้มเหลวกับการศึกษา และได้คะแนนสอบมากกว่าเดิมถึง 3 เท่าด้วยกัน อย่างไรก็ตามณตอนนี้ก็สามารถผ่านการสอบครั้งแรกมาได้แล้วสำหรับทุกคนในชั้นเรียนเสริม ยกเว้นตัวของฮิฟูมิถือว่าอยู่ในสภาพที่พ่ายแพ้อย่างย่อยยับ ถึงแม้ว่าแซนจะย้ายตัวเองมานอนพักอยู่ที่อาคารเรียนเสริม เพื่อที่จะสามารถคอยติวสอนได้อย่างใกล้ชิด จนกว่าทุกคนจะสอบผ่านแล้วนะ โดยในตอนแรกแซนนั้นก็รู้สึกกังวลกับนักเรียนนิดหน่อย โดยเฉพาะคนที่ชอบอยู่คนเดียวเหรอมั้ง เธอคนนั้นมักจะเป็นคนที่ออกไปติวสอบอยู่เพียงลำพัง เป็นดังทหารที่อยู่คนเดียวในสนามรบ และอีกคนนึงก็เป็นคนที่ชอบแสดงออกด้วยสมองสีชมพูเหรอมั้ง ในตอนแรกเนี่ยฉันก็แอบกังวลกับคำพูดของตัวเองนิดหน่อย แต่มันก็ตรงข้ามกันล่ะนะ ทุกคนในชั้นเรียนน่ะยอมรับฟังคำอธิบายของฉันอยู่ตลอด ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแหละนะ เอ๊ะลำดับตัวเลขนั่นน่ะ อ่านได้เหมือนกับเรื่องลามกเลยนะ นะเดี๋ยวก่อนนะนั่นหมายความว่ายังไงน่ะ เอ๊ะอย่าพูดแบบนั้นเซ่ฮานาโกะได้พูดบางสิ่งบางอย่างออกมาทำให้โคฮารุแทบจะไม่มีสมาธิในการอ่านหนังสือ เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นเป็นประจำสำหรับช่วงเวลาแห่งการติวหนังสืออันน่าเบื่อนะ อย่างน้อยฉันก็พอรับได้แหละ ยังไงก็ตามแต่เราเด็กๆที่ไม่บรรลุนิติภาวะเหล่านี้รู้จักคำพูดแบบนี้มาจากที่ไหนของโลกเนี่ย สักพักหนึ่งแซนนั้นก็คิดว่าเพียงแค่การสอนหนังสือให้กับนักเรียนมานั้นง่ายกว่า การที่จะต้องมานั่งชำระหนี้รวมถึงการป้องกันโรงเรียนแหละนะ แต่ดูจากจำนวนครั้งที่แซนได้มาเยี่ยมที่แห่งนี้ ความรู้สึกไม่สบายใจมานั้นก็รุนแรงมากขึ้นทุกวัน สาเหตุที่แท้จริงของความไม่สบายใจนั้นมาจากตัวของฮานาโกะ เธอนั้นแก้โจทย์แบบฝึกหัดโดยไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากแซนและเซนเซหรือแม้แต่พวกนักเรียนคนอื่นๆ ถึงแม้ว่าวิธีการแก้โจทย์ของเธอมันนั้นจะเป็นอะไรที่เข้าใจง่าย แต่อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงการสอบแล้ว เธอนั้นเกือบได้คะแนนต่ำสุดของห้องจากบรรดานักเรียนทั้ง 4 คน และทุกๆวันแซนนั้นก็พยายามช่วยเหลือเธอให้ได้คะแนนหลุดออกจากเลขหลักเดียว ซึ่งมันก็ทำให้แซนนั้นแทบจะทำอย่างอื่นไม่ค่อยได้แหละนะ เอาล่ะคำถามนี้เนี่ยปรากฏขึ้นในแบบฝึกหัดใช่ไหม แต่เธอน่ะสามารถตอบมันได้ใช่ไหม <laughs> ขอโทษนะฉันแก้โจทย์ไม่เก่งจริงน่ะ เมื่อว่าฉันจะถามเธอแบบนั้นเธอนั้นก็ไม่สามารถตอบคำถามที่คลุมเครือแบบนี้ได้ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเธอคนนี้มีจุดอ่อนในชีวิตจริงหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจมีบางสิ่งบางอย่างอยู่เบื้องหลังก็ได้แหละนะแล้วคุณคิดยังไงล่ะอาจารย์ก็นะฉันน่ะให้คะแนนเธอเท่าที่ทำได้แต่ก็ไม่สามารถละเลยปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้หรอกนะและแล้วในคืนหนึ่งตัวของเซนเซนั้นเขาเริ่มกังวลเรื่องของฮานาโกะมากขึ้นก่อนที่จะเดินทางไปที่ห้องเรียนเสริมเพื่อที่จะพูดคุยกับตัวของฮานาโกะดูเหมือนว่าเซนเซจะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยกับพฤติกรรมของเธอและหลังจากที่พวกเขานั้นแบ่งปันความคิดซึ่งกันและกันเสร็จแล้วพวกเรานั้นก็ได้รู้สาเหตุรวมถึงข้อสรุปที่ว่าทำไมฮานาโกะถึงทำให้ตัวเองมีคะแนนสอบน้อยเช่นนี้ขอโทษนะเซนเซนะตอนนี้คุณอยู่หรือเปล่าล่ะแซนและเซนเซต่างก็ไดยินเสียงเคาะมาจากประตูข้างนอกเมื่อเซนเซได้ขออนุญาตให้เข้ามาทางด้านของฮิฟุมิเธอนั้นก็ได้เปิดประตูก่อนที่จะทักทายแซนและเซนเซอย่างไรก็ตามตัวของฮิฟุมิได้ขอโทษตัวของแซนไปในเรื่องของความเข้าใจผิดบางอย่างแต่บางทีคำพูดของคุณแซนน่ะอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวของฮานาโกะจังด้วยแหละนะ ฉันเข้าใจความคิดของเธอแล้วล่ะเธอเองก็เช่นกันจากนั้นแซนก็พูดถึงเรื่องฮานาโกะให้กับฮิฟูมิฟังก่อนที่เธอจะยื่นกระดาษคำตอบบางอย่างให้กับตัวของแซนกระดาษคำตอบนี้น่ะเป็นของการสอบเมื่อปีที่แล้วตั้งแต่ชั้นปีที่1จนถึงชั้นปีที่3ถูกรวบรวมเอาไว้ด้วยเหตุผลบางอย่างดูเหมือนว่าจะมีคนตอบถูกทั้งหมดและนั่นก็คือใช่หมายถึงตัวของฮานาโกะยังไงล่ะความสงสัยที่ผ่านมามันนั้นกลายเป็นความจริงที่แน่นอนไม่ใช่แค่จินตนาการของแซนเท่านั้นแหละยังมีบางสิ่งที่ตัวของฮานาโกะได้ปิดบังมันเอาไว้มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นดังนั้นแล้วบางทีมันคงจะดีกว่าถ้าถามจากเจ้าตัวโดยตรงแหละนะยังไงก็ตามฉันแน่ใจว่าฮานาโกะกำลังประสบปัญหาบางอย่างอยู่แน่ๆฉันไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่ถ้าเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาแล้วล่ะก็ ฉันน่ะสามารถเห็นด้วยกับความคิดของตัวเองได้และการรับฟังเรื่องราวจากฮานาโกะเองโดยที่จะไม่มีการซ่อนสิ่งใดเหมือนกับนายอาบิดอที่ตรงฉันได้ติดหนี้เอาไว้นั่นก็คือสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้มาจากที่นั่นฉันน่ะจะไม่ปิดบังเรื่องอะไรกับฮานาโกะหรอกนะ ขอโทษด้วยนะทั้งเซนเซและคุณแซนด้วย ยังไงก็ราตรีสวัสดิ์หรอนะฮิฟุมิ อย่าพยายามมากเกินไปเพียงเพราะเธอน่ะเป็นหัวหน้านะโอเคทำทุกอย่างให้เหมาะสมพอดีด้วยล่ะฮิฟุมิได้โค้งคำนับให้กับทั้งสองก่อนที่จะออกจากห้องไปเมื่อเหลือแค่แซนและเซนเซอีกครั้งณตอนนี้พวกเราก็หันไปมองที่นาฬิกาพบว่าณตอนนี้ก็เลยเที่ยงคืนไปแล้ว เวลาป่านนี้แล้วเหรอเนี่ยเอาเป็นว่าไว้เราไปคุยกันใหม่นะเซนเซฉันขอตัวไปนอนก่อนละ เดี๋ยวก่อนสิฉันน่ะมีเรื่องอยากจะคุยกับเธออยู่นิดหน่อยนะแซนในขณะที่แซนกำลังจะ teleport กลับบ้านเขานั้นก็ถูกเซนเซหยุดเอาไว้ก่อนพอหันกลับไปดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าดูเหมือนว่าเซนเซจะจ้องมองมาที่ฉันโดยใบหน้าที่จริงจังแถมมันก็ดูจริงจังมากกว่าปกตินะ ช้าก่อนนะแซนตอนนี้น่ะเรามีเรื่องต้องตรวจสอบกันก่อนฉันน่ะไม่อยากให้นายเดือดร้อนมากเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ฉันแน่ใจว่านายอาจจะได้พบกับเรื่องนี้ในภายหลังแต่ถ้านายไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรหรอกนะ หลังจากที่แซนได้ยินเช่นนั้นในกรณีนี้แซนนั้นไม่ลังเลที่อยากจะกลับบ้านอีกต่อไป ฉันเองก็รู้สึกมีปัญหาเหมือนกันแหละและฉันเองก็เป็นผู้ช่วยของเซนเซไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ถามใช่ไหมล่ะ ขอบคุณนะเซนเซได้พูดออกมาพร้อมกับความรู้สึกโล่งใจและสิ่งที่เขาจะพูดต่อจากนี้คือสิ่งที่เกินจินตนาการก่อนอื่นเลยก็คือชั้นเรียนเสริมแห่งนี้น่ะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไล่นักเรียนออกไปเอ๊ะเป็นอย่างนั้นเองเหรอเนี่ย ตัวฉันเองก็ไม่สามารถเข้าใจความหมายของคำพูดของเซนเซได้ครู่หนึ่งเท่าที่ฉันได้ยินมาชั้นเรียนเสริมแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อไม่ให้นักเรียนต้องล้มเหลวกับการเรียนที่ผ่านมาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะฉันไม่เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังหมายถึงเลยอะนี่เซนเซคุณกำลังบอกว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามกับการไล่ใครสักคนออกจากโรงเรียนนี่เพื่อไม่ให้พวกเขาต้องล้มเหลวไม่ใช่เหรอ จริงๆแล้วฉันน่ะไม่สิพวกเราน่ะกำลังตามหาคนทรยศในทรินิตี้อยู่แล้วนะและมีความเป็นไปได้สูงที่อาจจะอยู่ในกลุ่มของนักเรียนเสริมเหล่านี้ก็ได้ ว่าไม่จริงนะณตอนนี้ในหัวของแซนมันนั้นเต็มไปด้วยคำถามมากมายสำหรับเรื่องจริงที่น่าตกใจที่ได้ถูกเปิดเผยออกมาจากตัวจริงของแต่ละคนในขณะที่แซนและเซนเซต่างก็จ้องมองไปที่ท้องฟ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแซนนั้นได้ถอนหายใจก่อนที่จะพูดกับตัวเองว่าฉันน่ะได้สัญญากับตัวเองว่าจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้คาดหวังจะให้มันไปไกลขนาดนี้แหละนะแซนนั้นได้ทำการเรียบเรียงข้อมูลเพิ่มเติมรวมทั้งได้ตรวจสอบข้อมูลกับเซนเซตามที่เซนเซได้บอกกับตัวของนางงิสะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของสภาน้ำชาซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของโรงเรียนทรินิตี้ที่ได้จัดตั้งชั้นเรียนเสริมภายใต้จุดประสงค์เพื่อที่จะเปิดเผยผู้ทรยศที่ซ่อนอยู่ในโรงเรียนทรินิตี้แถมเพื่อความแน่ใจเกี่ยวกับแผนการนี้มันเลยมีแผนการบางอย่างได้ปรากฏขึ้นจริงสิแซนนายน่ะรู้จักสนธิสัญญาเอเดนหรือเปล่าล่ะสนธิสัญญาเอเดนงั้นเหรอ เพื่อสรุปสิ่งที่เซนเซได้พูดขึ้นมา ว่านั้นเป็นสนธิสัญญาที่มุ่งเป้าไปยังสันติภาพของเกเฮนาและทรินิตี้สำหรับสิ่งนี้ฉันเองก็ได้เรียนรู้มาไม่นาน พอคำว่าสันติภาพ มันนั้นมีเบื้องหลังเกี่ยวกับเกเฮนาและทรินิตี้ที่มีความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยวที่ได้เก็บซ่อนความขัดแย้งนี้มานานหลายปีเมื่อแซนได้ยินเช่นนั้นสิ่งแรกที่เขาเข้าใจมันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมานานแล้วก่อนที่แซนนั้นจะหลุดเข้ามา มนุษย์ผู้ตกลงสู่ดินแดนแห่งบาปและสามารถสร้างเรื่องราวที่ดีให้กับโลกใต้พิภพนี้มาได้สำหรับเรื่องราวเมื่อครั้งนั้นเหตุการณ์ To Better Fix ฟิกนั้นสามารถพาพวกเราผ่านพ้นเหตุการณ์แย่ๆมาได้และยังเสนอตัวเป็นทูตระหว่างมนุษย์และมอนสเตอร์เพื่อที่จะทำให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้แต่ทว่าเบื้องหลังของมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดคิดเอาไว้การประท้วงของพวกมนุษย์จากสถานที่ต่างๆและใครบางคนที่พยายามที่จะลอบสังหารตัวของฟิกซ์ถึงแม้กระนั้นฟิกเองก็พยายามรักษาสันติภาพต่อไปและบางทีด้วยความกระตือรือร้นเหล่านั้นมันนั้นก็ทำให้การประท้วงค่อยๆลดลงไปทีละนิดทีละนิดและทางรัฐบาลเองก็ได้ตัดสินใจยอมรับสนธิสัญญาเพื่อที่จะผลักดันความสงบสุขที่แท้จริงที่ทุกคนนั้นต่างก็เฝ้าฝันเอาไว้แต่ทว่าที่เหลือก็เป็นไปตามที่เรานั้นคิดเอาไว้แหละนะฉันน่ะยังจำได้ไม่เคยลืมสำหรับความยากลำบากที่ผ่านมาการพลิกผันของสนธิสัญญาสำหรับฝ่ายร้องทุกข์ที่ต้องการการจับมือกันจากประสบการณ์ของผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องของสนธิสัญญาฉันน่ะเข้าใจสถานการณ์นี้ค่อนข้างดีเลยล่ะเอาเป็นว่าไว้เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันใหม่ในวันพรุ่งนี้แหละนะเซนเซ ฉันเองก็ขอโทษด้วยนะแซนฝันดีล่ะจากนั้นแซนก็ได้ยกมือขึ้นมาก่อนที่จะพูดว่า ยังไงก็อย่าไปกังวลกับเรื่องนั้นมากเลยนะและในวันนั้นแซนก็ได้ teleport กลับบ้านของตัวเองไป แต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถสลัดออกจากความรู้สึกภายในใจได้การได้รับรู้จากความกังวลของเซนเซสำหรับเรื่องนี้ฉันไม่ควรที่จะคิดมากกับมันก่อนที่แซนจะทำการอาบน้ำเพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้เอาล่ะถึงเวลาเข้านอนแล้วสินะจากนั้นแซนก็ได้หลับไปอาจจะไม่สามารถประมวลข้อมูลต่างๆให้ออกมาเป็นข้อสรุปสำหรับวันนี้แต่มันก็มีเรื่องที่พอจะเข้าใจได้แหละนะทางทรินิตี้ได้ก่อตั้งชมรมเรียนเสริมเพื่อที่จะตามหาคนทรยศภายในทรินิตี้และภายในนักเรียน4คนนี้ก็มีหนึ่งในนั้นที่กำลังปิดซ่อนความลับบางอย่างอยู่บวกกับเรื่องสุดท้ายสนธิสัญญาอีเดนดูเหมือนว่าพวกเรากำลังเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่เลวร้ายแล้วนะและนี่ก็คือตอนจบของนิยายบทที่ 12.2 ที่เริ่มมีการกล่าวถึงสนธิสัญญาอีเดนรวมทั้งตัวของแซนก็ได้เปิดเผยเรื่องราวในอดีตที่เกี่ยวข้องกับจักรวาลของตัวเองสำหรับแซนในเรื่องราวของ Blue Archive เขานั้นถือว่าเป็นแซนที่มีประสบการณ์ผ่านเรื่องราวทั้ง Genocide และ To Pacific มาแล้วโดยในเหตุการณ์ของ To Pacific มันนั้นมีเรื่องของสนธิสัญญาระหว่างมนุษย์และ monster โดยที่ฟิกซ์เธอนั้นก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดแต่ทว่าเบื้องหลังก็มีเหตุการณ์ที่เลวร้ายต่างๆเกิดขึ้นจนอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ฟิกของแซนภายในจักรวาลของ Blue Archive ได้ตัดสินใจที่จะละทิ้งเส้นทางแห่งความถูกต้องและได้ดำเนินเส้นทางแห่งการฆ่าฟันทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะได้ล้างแค้นเหล่ามนุษยชาติทุกคนผ่านเรื่องราวของเหตุการณ์ genocide นั่นเองโดยสาเหตุเหล่านี้มันนั้นก็พอจะเข้าใจได้แหละนะเพราะถ้าเรามาคิดกันดีๆสำหรับฉากจบของ To Pacific นั้นถ้าเป็นจักรวาลที่มนุษย์นั้นเป็นมิตรกับเหล่า monster เรื่องราวของสนธิสัญญามันนั้นก็คงดำเนินไปได้ด้วยดียกตัวอย่างก็อาจจะเป็นจักรวาล Undertale ที่เป็นจักรวาลหลักหรือไม่ก็จักรวาล Underswap ที่มนุษย์และ monster ต่างก็สามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไร้ซึ่งความขัดแย้งแต่ถ้าเป็นจักรวาลที่ monster ขึ้นมาอยู่บนโลกมนุษย์แล้วเกิดมีความขัดแย้งขึ้นมามันนั้นก็จะมีตัวอย่างไปจักรวาลของกริสเทลหรือไม่ก็บางไทม์ไลน์อย่างคิงคาร่าภายในเรื่องราวของ Poppy Story ที่พวกเขาเหล่านี้หลังจากขึ้นมาอยู่บนโลกมนุษย์ก็ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวการเมืองต่างๆนับว่าเรื่องราวของ Undertale ในช่วง Aftermath หรือหลังจากที่ขึ้นมานั้นค่อนข้างจะมีแต่เรื่องของการเมืองความขัดแย้งของสองเผ่าพันธุ์หรือไม่ก็การเหยียดพวก monster จากฝีมือของมนุษย์สุดท้ายแล้วเรื่องราวเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับปลายปากกาของผู้แต่งถ้าเขียนขึ้นมาให้จบดีแบบสุดๆมันก็จะมีตัวอย่างไปจักรวาลของ Love Tale แต่ถ้าเป็นจักรวาลที่เขียนขึ้นมาให้มีความตึงเครียดมากกว่าเดิมมันก็คงหลีกเลี่ยงจักรวาลของกิสเทลไปไม่ได้ถือว่าในช่วงท้ายคลิปนี้เราก็เปิดโอกาสให้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้จริงๆก็ไม่นึกว่านิยายที่เป็นเรื่องราวการ crossover จะแอบพูดถึงเรื่องราวการเมืองภายในจักรวาล Undertale อยู่บ้างซึ่งถ้าว่ากันตามตรงการเมืองในโลกของแซนภายในจักรวาล Blue Archive แห่งนี้มันนั่นก็ค่อนข้างที่จะหนักเอาเรื่องเพราะมันมีเรื่องของการลอบสังหารฟิกเข้ามาด้วยเธอนั้นเป็นเพียงแค่เด็ก5ขวบที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องอิสรภาพให้กับเหล่า monster แต่กลับต้องมาถูกคนเห็นต่างมาวางแผนลอบสังหารกันเช่นนี้มันก็คงเป็นความรู้สึกที่เกินรับได้ทั้งตัวผู้อ่านและตัวของแซนอ่ะนะเอาล่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือแม้แต่จะเลือกกดสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชม หรือถ้าไม่อยากสมัครก็กด Super Thanks ก็ได้นะ อันนี้จะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะ โอเค GGWP Good Game Will Play.